โอเค สวัสดีครับ ช่อง Minigos Dota นะครับ มีใครที่หัดเล่น พี เอ อยู่ไหม หรือ Phantom Assassin เนี่ย ถ้าเกิดมีใครอยู่เกมนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการเล่น พี เอ นะครับ เพราะว่าในเกมที่ Secret พบกับ โอ จี เนี่ย Secret โดนนำถึง สามสิบ เค นะ แต่ว่า comeback ได้ด้วย crystallis ผู้เล่นที่เล่น พี เอ ในเกมนี้ครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าถ้าเกิดเกมเสียเปรียบ พี เอ มันต้องเล่นยังไง แล้วก็จะช่วยทีม comeback กับมันยังไงได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ในส่วนของเลนก็ไม่มีอะไรมากครับ crystallis ก็ build พื้นฐานปกติ แล้วก็ build stack ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อมาสู้กับ Doom แต่ว่าสิ่งที่ควรจะเป็นมือใหม่ที่ควรจะรู้ก็คืออันนี้ครับ Doom เนี่ยมัน spam skill เคลียร์ creep เป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขึ้น Magic Stick มาก็เป็นการเก็บ เอ่อเลือดแล้วก็ mana ไว้สำรองฉุกเฉิน เหมือนปั๊ม เหมือนเขาจะ ก็เหมือนอารมณ์ที่เขาจะปั๊ม mana ให้เราฟรีนั่นแหละ
ให้ดวงดาวช่วยเป็นพยานต่อหน้าจันทราจะเก็บวจีที่เรานั้นเคยได้เอ่ยวาจา ให้รูปคู่ที่หัวเตียงนั้นเป็นดังคำสัญญาจะเลิกอิจฉาดวงดาวที่เคียงข้างพระจันทร์จะโอบกอดเธอเอาไว้ให้รู้ว่าฉันก็มีเหมือนกันลมหนาวปีนี้พัดมาแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
แต่ว่าไอเทม Orb of Corrosion เนี่ยมันมีเป็นมันเป็นดาบสองคมนะครับ ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณได้ตีแน่ๆในเลนอ่ะ คือคุณสู้เลนออก offlane ฝั่งตรงข้ามได้แน่ๆ ออกมามันจะคุ้มมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณสู้เลนฝั่งตรงข้ามไม่ได้ แล้วออกมามันจะเป็นไอเทมที่เสียเงินเปล่าทันที ตั้งเก้าร้อยนะ ในเลนก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดอยากรู้การเล่นเลนเพิ่มเติมก็ดูช่องของผมคลิปอื่นๆได้ อันนี้เป็นปกติมาก ก็คือโฟกัส creep ให้ได้ทุกตัว aggro creep เข้ามาแล้วก็ตี creep ส่วนไกลๆแบบนี้ก็ปามีดใส่ จะเห็นว่า crystallis เนี่ยเป็นคนที่จะอัพมีดนำนะครับ เป็น build ปกติของ พี เอ นั่นแหละที่อัพมีดนำเพื่อที่จะใช้ last creep หรือว่าใช้ฆ่าคนก็ง่าย ห้า นาทีผ่านไปได้ creep ยี่สิบเก้า ตัว อันนี้ถือว่าสุขภาพร่างกายของ carry ดีมาก สุขภาพการเงินสิพูดผิด ไม่ใช่ควรจะทำสิอีกหนึ่งอย่างที่ทำได้ก็คืออยู่ข้างนอกแล้วก็ปามีดใส่ creep อ่ะ คุณไม่ต้องเอาเลือดเข้าไป trade เอาจังหวะนี้ crystallis มา gank crystallis เห็นแล้วจะฆ่าไหม มาเปิดใส่แล้วครับปามีดใส่พุ่งใส่ โอเคมีเอลเดอร์มา gank อีกทีนึง สวาปตันตัน แต่ว่า damage พอไหม ไม่น่าจะพอโดนสวน crystallis ทำยังไง blink ออก โอเคยังมีสติอยู่ move ของป๊อปปี้เมื่อกี้มันก็เป็น move ที่ดีนะ รู้ว่า carry สู้ไม่ได้ก็ออกไปอยู่ในระยะที่ carry จะ blink กลับมาหาเราได้อะเพื่อให้ carry หนี อันเนี้ย skill เบอร์ที่เหมือนจะปรับมาใหม่เนี่ย skill เบอร์มัน มันแบบระยะมันต้องใกล้มากถึงจะเห็น พี เอ อ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างโกงนะ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น พี เอ อ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดเวลาออกเลนหรือว่าคิดว่าอีกฝั่งมีวอร์ดอ่ะ ควรจะกดเบอร์นะ เพราะว่าเขาเขาจะได้ไม่เห็น แล้วเขาก็จะหาเรายาก แก๊งยาก โอเค เขาก็ไม่ได้อยู่ เขาก็ไม่ได้ฝืนเดฟป้อมนะครับ crystallis อ่ะ เขาก็เข้าป่า ไม่ไหวก็เข้าป่า เพราะว่าตอนนี้ timing Doom ก็จะได้นะครับ ถ้าเกิด Doom ได้เวลหกเนี่ย เขาก็จะฆ่า crystallis ง่ายขึ้น ส่วนเซฟก็มี เอ่อ skill ที่จะช่วยในการฆ่า อย่างเช่น stun หรือว่า Hex ก็ไม่ควรที่จะอยู่เลนต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้เวลาฟาร์มอะครับ ถ้าเกิดเล่น carry เนี่ยไม่ควรห่วง mana นะครับ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าการที่คุณจะเปลือง mana ไว้ แต่ว่าคุณฟาร์มช้าแล้วมันไม่คุ้ม เอา item ก่อนดีกว่า มาดูกันว่า crystallis เนี่ยเขาจะได้ ชื่อแปลกๆอะวะ crystallis สิ ออกเสียงผิดแย่เลยเนี่ย มาดูกันว่า crystallis เนี่ยเขาจะได้ เอ่อ timing ของ Fury มันประมาณเท่าไหร่ ถือว่าเซตเป็นมาตรฐานของ carry เลยนะ อันนี้เขาเช็คแล้วว่าเลนกลางมันโล่ง เขาก็เลยออกมาฟาร์ม creep lane ถ้าเกิดเป็นไปได้อะคุณฟาร์ม creep lane ในช่วงต้นเกมมันจะไวกว่าฟาร์ม creep ป่าอีกนะครับ เวลก็เยอะกว่า แต่เห็นอะไรเมื่อกี้ไหม จังหวะที่เขาจะใช้ skill อ่ะ เขาจะเปลี่ยนรองเท้า กลายเป็นรองเท้า mana เฮ้ย กลายเป็นรองเท้า INT เนี่ยครับ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้หลอด mana มันเยอะขึ้น แล้วก็ใช้ skill ทำอย่างนี้คุณจะประหยัด mana ไปได้อีกเยอะอยู่ โอเค สิบหก นาที Fury ครับผม สิบหก นาทีนะครับ ท่าน carry ทั้งหลาย หันมา ยี่สิบเอ็ด นาทีไม่ใช่นะ โอเค หนีฟาร์มไปเรื่อยๆ หนีฟาร์มนะ อันไหน อันไหนที่ fight ไหนที่ไม่มั่นใจว่าฆ่าได้จริงๆ ก็ไม่ต้องเข้า ครับ ก็การเล่น carry ปกติมันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าทำไมคนถึงไม่ทำกัน ก็อันนี้ก็ไม่ทราบ คือฝั่งหายหมดไง ก็ไม่มีใครกล้าสร้างออกเรียนเท่าไหร่หรอก เขาก็สุ่มฟาร์มไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะ โอ้ สแกนเจอโรชานว่ะ ไปดูกันหน่อย โอเค อ้าว ปั๊ปปี้โดนไม่เฉย โอ้โห กูดูเพลินๆ โอเค โรชานเหลือเหลือหนึ่งนาทีนะ มาดูว่า Move Secret เขาจะเลือก fight ตอนที่โรชานหมดไหม หรือว่าไม่สู้เลย โอ จี นำไป หก เค แล้วนะครับ
กอดเอวฉันไว้ อยากจะไปไหนจะตามใจ
นี่ หาเงินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ carry ควรจะทำอ่ะ ก็เดนเออมันก็ไม่ได้อะไรอะไรซับซ้อนหรอกก็เดินไปในที่ที่มี creep แล้วก็ไม่มีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะให้ให้ตัวเองฟาร์มง่ายที่สุด โอเคจะ fight ไหมเนี่ย อีกฝั่งขึ้นบ้านแล้วนะ ยังไม่ fight อยู่ยังยังแข่งสู้ อ่ะพี่ตอรี่บอก fight ไหมพี่ ป๊าปี้บอก ป๊าปี้สั่งห้าม fight มึงอย่าขัด อ้าว fight เฉย ว้าไฟแล้วจะได้เดโซแล้วด้วย เออการกลับมาเป็น move นี้ไม่ค่อยคุ้มแล้วเนี่ย จะ fight ก็ไม่ได้ fight แถมเสียเวลาอีก ถ้าเกิดเขาอยู่ที่เดิมเขายังมีโอกาสได้ฟาร์มแถวๆนั้นไง แต่นี่ต้องเดินออกมาไกลเลยกว่าจะได้เจอ creep โอเดโซน่าจะมาส่ง ยี่สิบสี่ นาที มีฟูลี่ เดโซ แล้วก็ บี เค บี โอ้โคตรพ่อโคตรแม่รวย อ่ะป๊อปปี้เจอแล้วไปซับ เรียบร้อย แหมถ้าคุณหัวเราะในวันที่ crystallis เอาฮาล่ะ ระวังจะเสียน้ำตาในวันที่ crystallis เอาจริง เหมือนพี่ลิงรู้จักพี่ลิงไหมพี่ลิงเชลซีอ่ะ โอ้อยากให้ได้เปิดโหมดร่างทอง เผลอแป๊บเดียวโดนตามไป สิบสอง เค แล้วนะ คือไม่ใช่ว่า fight แพ้นะครับ ก็คือซีเฮดมันรู้ว่าสู้ไม่ได้แล้วมันมันพยายามหนี fight อ่ะ มันก็เลยทำให้ โอ จี ได้ทรัพยากรที่เยอะกว่า แต่ โอ จี ไม่รู้รออะไรเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> ทำไมไม่ขึ้นบ้านให้มันจบๆไปเลยวะ ตอนที่ได้เปรียบสุดๆเนี่ย เอาไปมาระวังโดน comeback นะเว้ย จังหวะจะ fight โลชาน แต่ว่าเซฟโพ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 ระวังนะ อ้าวเขาเจอแล้ว โปฟูเซฟ อะไรเนี่ย <laughs> อาเมลแม่งเอาชัวร์จัดๆเลย โซนีเวฟใส่ โอเค สามสิบห้าวิเราช้างครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะเสร็จซีเขียนแบบสบายๆนะ ใครลงไปกันวะเนี่ย อ๋อ อาเมล โอเค ดี เอ็ม จะเปิดไฟหรือเปล่า ดี เอ็ม หาอยู่ เอาเรียบร้อย ดี เอ็ม จัดดูนใส่ เอ พี ซี หรือเปล่า ดูนไปหนึ่ง ป๊อปปี้ สวาปออก โอ้โห แบงโกเลียมาแล้วจ้า บี ซี เอ็ม บี เอ็ม ใส่ไปหนึ่ง ส่วนคิตโตดิสโดดใส่ดูม โดนไคอยู่ แต่ว่าตีไม่โดน โอ้ยูรากิไม่มีของตีเลย เอาดูมตาย ส่วนไฟไหม ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ น่าจะแลกกันไปแค่นี้ แต่ว่า crystallis ก็เสีย บี เค บี ไป ส่วน ยูรกิก็เสียเมตามอฟแต่เมตามอฟยังเหลืออยู่ ค่อนข้างไกล ไม่มีของตี พี เอ อะดิ ยังไม่มีมังกี้เลย โอเค ป๊อปปี้สั่งหาแล้ว มีสวาอีกสิบวิ ส่วน เอฟ บี ซี ก็จะมีอันติอยู่ น่าจะไฟนี้เข้าข้างซีเขตมากกว่าด้วยซ้ำ โอเค คิดแลกแตกไปหนึ่ง
You think you hunt me? Precious bounty.
แถมโรชานให้ด้วย แล้วมัน แล้วเกมนี้มันจะโดนตามได้ยังไงวะ โรชานก็มีแล้วเนี่ย หรือว่าโรชานฟาร์ม โอ้โห ในฝั่งของ โอ จี สปิดพูดกันใหญ่ อุ้ย ตีรูนทิ้งด้วย หกศูนย์แล้วนะ crystallis เนี่ย เอาจริงๆ ตอนนี้ซีเขตดูดีกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเสียทรัพยากรไปเยอะ มีเอ่อกราฟบอกมาเนี่ย อ๋อ เปอร์เซ็นต์โอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนเขาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ตอนนี้ได้อากานิมมาแล้วด้วย อากานิมเนี่ยจะทำให้ cooldown ของ เอ่อ skill สามลดลงเหลือสิบวิปกติ แต่ว่าถ้าเกิดฆ่าคนได้อะ skill หนึ่ง สอง สาม หรือ skill ที่ cooldown อยู่ทั้งหมดอะจะลดลงอีก มันจะทำให้เหมือนกับ พี เอ นั้นหายตัวได้อะ ถ้าฆ่าได้ก็หายตัวอีก ถ้าฆ่าได้ก็หายตัวอีก ใน fight มันมันจะโคตรป่วนเลย เออมันตลอดเวลา คือมีบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ดู พี เอ จะหา พี เอ ยังไงวะเนี่ย นี่คุณเห็นระยะไหม คุณต้องเข้ามันประมาณนี้อ่ะ คุณต้องเข้าหามันประมาณนี้ คุณถึงจะเห็นตัวของ พี เอ มันจะโผล่อะ ไกลกว่า เอ้ย ใกล้กว่าสโมกเยอะ โอเค ซีเคหาคนอยู่ crystallis เจอไหม เห็นไหม นี่คือ คือมันเจอ คือ crystallis เนี่ยมันเจอ บี ซี เอ็ม แล้วนะ แต่ บี ซี เอ็ม ไม่เจอมันอะ โค้งปะ เอาดูม โอ้ ดี เอ็ม ดูมใส่ เอ พี ซี เลย แต่ว่า crystallis จะมี เอ จี อยู่นะ ยังไม่เปิด บี เค บี จะทำไง ออกไฟก่อน อืม โอเค ตายนะครับ มีใครมาช่วยไหม น่าจะไม่มีใครมาช่วยแล้วก็ตาย โอ้โห เซฟ สตาร์ทอย่างเป๊ะ เปิด เค บี ก็แทบไม่ทัน ไม่ใช่กดเขียวด้วย นั่นแท้ ถ้าไม่ทิปไม่แชทวิวอะไรไม่ใช่มึงเลยใช่ไหมเซฟ โอเคจังหวะนี้จะ fight ไหม เอฟ ซี ออกไปรับหน้าอีกแล้วโอ้แปลงร่างทันใครอยู่ริว ลิ้นพัน เอา crystallis ยังหาจังหวะเข้าอยู่ยูรากิ ยูรากิโดนไค crystallis โดดไหมยังไม่โดดยูรากิเปิด บี เค บี ไปในส่วนของอาร์เมลโดนฉีด โดนดูมเอาโดนทุกอย่าง อุ้ย โอ้โหแต่มัน เอ้า หายเฉยโอ้ crystallis จะไหลต่อ แต่ว่าโดนยูรากิตีอยู่ ดี เอ็ม ซื้อเกิดต้องถอยแล้วเพื่อน ถอยก็ไม่มีไม่มีถอยก็ไม่มีอะไร โรชานตัวนี้สงสัยจะเป็นของ โอ จี แล้วนะอุ้ย ดี เอ็ม ตามมา ตามมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเอาสวอปโหเพนโกสวาปหายเลย เชี่ยนึกว่า ดี เอ็ม จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห บี ซี เอ็ม สวอตอย่างแรง นะครับ ยี่สิบหก เค แล้วจ้า โอ จี นำอีกครั้งหนึ่ง โรชานตัวนี้มี Refresher Shard มีชีต ก็ไม่มี เอ่อ ไม่มีพิก ไม่มีพิกล็อกอะไร ก็ไปของ โอ จี แบบสบายๆ รอดูไฟต่อไปครับผม ในส่วนของคิสที่ทำอะไร ฟาร์ม buyback เหลืออีกพันห้าเลยนะ ก็คือเดี๋ยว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 อะไรแปลกๆ ดาบทองพี่น้อง โอ้ my god เอาสุดว่ะ ไม่มีอะไรจะเสีย โอเค สามสิบ เค แล้ว เมื่อไหร่จะฟงจะไฟอะไรที่มันเป็นรูปเป็นอันสักทีปะ damage ตอนนี้เนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบ อะบวกมา โอ้ใครจะเอามันลงวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ใครจะทนมันได้วะ เข้าใครละลายหมดแหละ เกสลีเวลยี่ห้ายัง ถ้าเกิดเวลยี่ห้าเนี่ยเขาจะมีมีดสามใบมีดสามเล่มเองนะ จะกันจะกันบ้างก็ได้อะจะฆ่าคนก็ดี ถ้าเกิดไปถึง อันนั้นอะ อุ้ย เซฟ ดูแบบนั้นทำไม ไอเฉย โอเค เซฟ buyback ครับ อุ้ย เข้าแล้ว โอ้โห crystallis อย่างแรง เข้าใครไปตายอะตอนนี้ ยูรากิเป็นศพอะไรต่อไปไหม เขาปล่อยยูรากิเล่นอยู่ครับ โอ้โห crystallis เอาแล้ว เห็นไหม เซฟเดินผ่านเมื่อกี้ยังไม่เห็นมันเลย แบบเป็นเบอร์ที่เฉิดฉายมากในแผ่นนี้ ถ้าเกิดเซฟเห็นแล้วเซฟเทคไว้เมื่อกี้อ่ะ โดนยูริกิมันมาต่อยมันมาสอยตายแน่ อาเวลยี่ห้าแล้วมีสามเล่ม คือตอนนี้จะจะกันบ้านโคตรง่ายเลยนะ มีสามเล่มอ่ะ ถ้าคีทีก็หายหมด เห็ <laughs> นไหม โอเค ห้าสิบสามนาทีผ่านไป <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าซีเขียดได้แค่ป้อมเดียวนะ ห้าสิบสามนาที อะไรสปาร์มาฆ่า คิสแลกหายไปอย่างไวโอ้ป๊อปปี้มีก็มีอากานิมแล้วด้วย โอเค อากานิมของป๊อปปี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ย ถ้าเกิดคุณตายปุ๊บ คุณจะมีร่างปลอมมาอีกตัวหนึ่ง ร่างปลอมจะมี skill ที่คุณรี cooldown ทุกอย่าง แต่ว่าใช้ item เอ่อ item อะไรพวกนี้ไปได้เลย ไม่จำไม่ไฟนะ คือแบบมันจะยืดไปไหนวะเกมนี้มันโคตรน่าเบื่อเลย อุ้ย ยูริกิมาทำไม โอ้โห โดนซอยหายแล้ว โอ้แต่ยังไม่ตายว่ะ ยูริกิมันโคตรแข็งเลย คือ โอ จี ก็ไม่กล้าแล้วนะ เงินในตามมา ยี่สิบ เค ไม่ค่อยกล้า เอ้ยไม่ค่อยห้าวเหมือนเดิมละ แต่ซีเคตอนนี้เนี่ยพร้อมเต็มสูบ และชวนทะเลาะไฟอยู่ตลอดเวลา อุ้ย เอาแล้ว โอ้โห อาเมล โดนขนาดนี้จะรอดไหม รอดโดยพอปปี้ โอ้ดิปี้ save ไว้ crystallis รอดูหมดแล้วใส่ แต่ยังไม่หมดสักที crystallis จังหวะนี้ต้องเข้าไหม อุ้ยปานี่ก็ตาย โอ้โห โคตรแรง damage โคตรแรงเข้ายูริกิแบบนี้หายไปแล้ว ยังไม่ถึงสามวิเลยยูริกิหาย โคตรพ่อโคตรแม่ damage โอ้โห ตอนนี้ใครเจอใครก็ได้อะของขนาดนี้นะ ตีเป็นขี้หมด เงินตามเงินเหลือก็โอเคแล้ว เงินที่นำอยู่ เป็นจังหวะโต้กลับของซีเคทโอเค โรชานฟรี รอโรชานเพื่อที่จะขึ้นบ้าน ในส่วนบางสำหรับบางคนเล่นแรงอาจจะใจร้อนอ่ะ จะไปตีบ้าน แต่อันนี้ก็แบบเกมเอาชัวร์เขาเลือกที่จะเอาโรชานก่อนนะ เพราะว่าเพราะว่ามีคนตีบ้านอยู่แล้วนะ ไม่ใช่อะไรโอ้โห จังหวะสวนของซีเขตเนี่ยจะเป็นการสวนทีเดียวจบเลยหรือเปล่า
แพ้คำคนนินทามาทำให้เธอน่ะเปลี่ยนใจ
แรงจริงนะ ผมโคตรชอบเลยตอนนี้ มี Notify มาใส่คนอื่นด้วย เฮ้ย นี่เขียวไม่รอดแล้วนะพี่เซฟ หกสิบนาทีผ่าน โอ้โห กูดูอะไรเป็นชั่วโมงวะเนี่ย <laughs> งงใจ เดี๋ยวจะตัดให้มันเหลือสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ไม่มีใครมาอยากมานั่งดูกับกูหรอกกูว่า ไปแล้วขึ้นสามเหลี่ยมไปเจอคิดแลก <laughs> ตัวตัดสโมก อุ้ย ดีเอ็ม มาแบบนี้ เอ้า โอ้โห ยูรกิไปโฟกัสใครวะน่ะ เมื่อกี้มีโอกาสตีพีเอแต่ไม่ตี โดนสวนเรียบร้อยเลย โอ้ย ตีหายหมด เอ้า ตีสะท้อนเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ตีสะท้อนเหรอวะ ทำไมหาย โอ้โห อ๋อ โคตรแรง เฮีย เฮีย ทิป ทิปคืนด้วย โอ้โห ที่พี่เซฟ ไป เอาไป เอาไปซื้อเซตนะน้องนะ เฮีย ดาเมจมันตีโคตรแรงอ่ะพี่เอ ซีเกตก็เอาสุดเหมือนกันครับ ดันสามเลนพร้อมกัน น่าจะจบกลางได้แหละ เพราะยูรากิมันไม่มี buyback นี่ ใช่ไหม อ่า บี ซี เอ็ม buyback อ่า เซฟ buyback แต่ว่ามันก็มีไม่ไม่มียูรากิเหมือนเดิมแหละ สวนทีเดียวหายเลยว่ะ โอ้โห เกมตามมาทั้งเกม ไม่มีอะไรหรอก เนี่ย โดน โดน จะโดดใครไหม โดดเซฟไหม เซฟมาซิฟมึงอ่ะ คิตาริส โอ้ โดดพีซีเอ็มก่อน เอาละครับ นี่ ทิปอีกทีนึง <laughs> จบไปแล้วครับ damage โคตรแรง ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ พาม crystallis พี เอ ก็อด ครับ ถ้าเกิดได้สาระได้อะไรไปก็เอาไปปรับใช้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยก็คอมเมนต์ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Minigos_Dota สวัสดีครับ
ลมหนาวปีนี้พัดมาแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังจะยื่นเวลาและเก็บกระเป๋าแล้วเราจะไปเที่ยวกันเธอน่ะไปเที่ยวกันไหม แต่ไม่รู้ว่าเธอน่ะจะว่ายังไงฉันมีเพียงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์กอดเอวฉันไว้รับรองจะปลอดภัยอยากจะชวนเธอน่ะไปเที่ยวกันไหม แต่ไม่รู้ว่าเธอน่าจะว่ายังไงถ้าฉันมีเพียงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์กอดเอวฉันไว้อยากจะไปไหนจะตามใจ